ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ปรมาจารย์น้อยผู้อาวุโสทั้งสี่เดินไปหยุดอยู่ตรงหน้าของเจียงวู่เฉิงและพูดว่าพวกเรามาที่นี่เพื่อขอบคุณ หอดาบเกือบจะตกไปอยู่ในมือของคนจากหอยุทธแดงถ้าท่านไม่ได้ชนะเจียงเมิ่งเอ๋อ อาวุโสหยวนกล่าวว่าใช่แล้วท่านปรมาจารย์น้อย มันวิเศษอย่างมากที่ท่านใช้เวลาเพียงแค่สองเดือนและสามารถเอาชนะเจียงเมิ่งเอ๋อได้ สมกับเป็นลูกของนายท่านจริงๆ ผู้อาวุโสชิงพูดขึ้นอย่างภูมิใจเมื่อได้ยินว่าท่านจะต่อสู้กับเจียงเมิ่งเอ๋อ ข้ามั่นใจว่าท่านจะสามารถเอาชนะนางได้ ผู้อาวุโสหลี่พูดขึ้นมาในทันทีว่าท่านกล้าพูดขึ้นมาได้อย่างไร ท่านเป็นคนแรกที่บอกว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ เมื่อได้ยินผู้อาวุโสกล่าวกับเขาอย่างเป็นกันเองเจียงวู่เฉิงก็ยิ้มขึ้นมา ในใจของเขานั้นเต็มไปด้วยความพึงพอใจ ขณะนั้นผู้อาวุโสฮงก็พูดขึ้นว่าปรมาจารย์น้อยท่านทำดีอย่างยิ่งท่านช่วยหอดาบเอาไว้แต่ตอนนี้ท่านต้อง ออกไปจากที่นี่ ออกไปจะให้ข้าออกไปไหนเจียงวู่เฉิงรู้สึกประหลาดใจ อาวุโสฮงกล่าวด้วยอารมณ์รุนแรงว่าท่านต้องออกไปจากตำหนักขุนพลดาบออกไปอยู่ที่อื่น เจียงวู่เฉิงงุนงงเล็กน้อยทำไม เพราะผู้อาวุโสฮงนิ่งเงียบไม่รู้จะตอบยังไง ทันใดนั้นมีเสียงเย็นเย็นดังขึ้นมาหยุดกล่าวไร้สาระได้แล้วขณะที่เจียงวู่เฉิงหันไปมองก็ปรากฏหญิงสาวใน ชุดสีเขียวด้านหลังของเขาหญิงคนดังกล่าวมีเส้นผมสีดำและมีผ้าคลุมปิดหน้าอยู่แม้ว่าผู้คนจะมองไม่เห็นหน้าของนาง แต่ใครๆก็สามารถบอกได้ว่าผู้หญิงคนนี้สวยงามอย่างมากเพียงแค่มองตาของนาง หญิงสาวดูมีเสน่ห์อย่างมากอย่างไรก็ตามเมื่อได้กลิ่นที่ตัวของนางความสวยงามก่อนหน้านี้ก็มลายหายไปทั้งหมดเจียงวู่เฉิงขมวดคิ้วและถามว่าท่านเป็นใครเขามั่นใจว่าเขาไม่เคยเห็นผู้หญิงคนนี้ อาวุโสฮงสังเกตเห็นหญิงสาวก็ไม่ได้แปลกใจแต่อย่างใดเขากล่าวถ้าท่านมาอยู่ที่นี่ แสดงว่าคนอื่นคงพร้อมแล้วใช่แล้วนางพยักหน้าพลางก้าวเข้าหาเจียงวู่เฉิงมีเวลาน้อยเกินไปที่จะพูดมากับข้าเดี๋ยวนี้ ไปกับท่านเจียงวู่เฉิงแสดงความตื่นตัวและแก่นแท้ดาบของเขาก็เริ่มปรากฏขึ้นมา ไร้สาระหญิงสาวหัวเราะและขยับตัวเจียงวู่เฉิงไม่ได้ตอบสนองเพราะนางแค่ตบหน้าผากเขาด้วยฝ่ามือนาง ในขณะนั้นเองพลังลมปราณอันยิ่งใหญ่ก็ไหลมาในร่างเขา มันปิดกั้นช่องทางพิเศษทั้งแปดเขาและจากนั้นก็ไปถึงมือเขา เจียงวู่เฉิงนั้นตกใจเป็นอย่างมากและเขาก็ตระหนักได้ว่าเขาไม่สามารถใช้พลังลมปราณของเขาได้ เจียงวู่เฉิงรู้สึกหวาดกลัวอาณาแก่นทองคำนางมีการบ่มเพาะอยู่ที่อาณาแก่นทองคำอย่างน้อยนาง นางอาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญอาณาแก่นทองคำ อาวุโสฮงพูดปรมาจารย์น้อยท่านไปกับนางเถิดนางจะไม่ทำร้ายท่านอย่างแน่นอน เจียงวู่เฉิงพยายามจะพูดอะไรบางอย่างแต่จู่ๆก็เกิดเสียงดังขึ้นบูม เสียงคำรามที่น่ากลัวมาจากด้านหลังพร้อมกับพลังลมปราณจำนวนมากในทันที เจ้าเป็นใครเหตุใดถึงกล้ามาทำตัวเหิมเกริมในตำหนักขุนพลดาบของข้า เสียงนั้นดังก้องไปทั่วท้องฟ้ามันเป็นเสียงของเจียงซินหงผู้นำตำหนักขุนพลดาบพวกมันกำลังมาหญิงสาวกล่าวและได้นำเจียงวู่เฉิงมาไว้บนหลังของนางข้าจะนำเขาไปแต่พวกท่านต้องรับมือ กับทุกอย่างเอาเองพวกข้าพร้อมแล้วผู้อาวุโสทั้งสี่คนมองหน้ากันและหยิบยาเม็ดสีแดงออกมาพวกเขาไม่ลังเลที่จะกลืน ยาเม็ดสีแดงเข้ม เจ้าเฒ่าตาบอดอีกคนที่มาถึงลานบ้านเป็นหญิงวัยกลางคนที่ดูสง่างาม นางเป็นเจ้าของร้านสุราที่อาวุโสฮงเคยไปก่อนหน้านี้ จิ๋วจุ้นเมื่อสังเกตเห็นว่าเป็นใครที่เดินเข้ามาผู้อาวุโสฮงก็เป็นกังวลอย่างมาก นางยิ้มพลางกล่าวว่าไม่มีอะไรจะพูดหรือ เอาเม็ดยาสีแดงมาให้ข้าอาวุโสฮงขมวดคิ้วไม่ท่านไม่ให้หรือไม่มีมันแล้วจิ๋วจุ้นยิ้มและหยิบเม็ดยาสีแดงโชคดีที่ข้าเตรียมมันมาเอง หลังจากนั้นนางก็กลืนมันลงไปโดยไม่สนใจปฏิกิริยาของอาวุโสฮงแต่อย่างใด อาวุโสฮงถอนหายใจจิ๋วจุ้นทำไมเจ้าถึงทำอย่างนี้ เจ้าเฒ่าตาบอดเจ้ารู้ไหมว่าทำไมข้าถึงเรียกเจ้าว่าเฒ่าตาบอด เพราะเจ้าไม่เคยเข้าใจความรู้สึกที่ข้ามีให้เจ้ามาหลายปีจิ๋วจุ้นยิ้มแต่มันก็ไม่สำคัญอีกต่อไปเรา ตาไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่อย่างน้อยก็ยังได้ตายด้วยกัน ผู้อาวุโสฮงมองดูจิ๋วจุ้นอย่างลึกซึ้งและพยักหน้าอย่างเข้าใจ ผู้อาวุโสทั้งสี่ของหอดาบและจิ๋วจุ้นได้กลืนยาเม็ดสีแดงพลังลมปราณของคนทั้งห้าก็เพิ่มสูงขึ้นในทันที อาณาแก่นทองคำทั้งห้าคนได้มาถึงอาณาแก่นทองคำความแข็งแกร่งของผู้อาวุโสฮงเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเขามาถึงอาณาแก่นทองคำอันลึกซึ้ง นี่มันเจียงวู่เฉิงตกอยู่ในความสับสนมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นใครเป็นคนบุกรุกตำหนักขุนพลดาบใครคือหญิงสาวที่สวมชุดสีเขียวผู้อาวุโสที่สี่คนกลืนอะไรลงไปทำไมความแข็งแกร่งของพวกเขาถึงเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันและที่สำคัญที่สุด ทำไมพวกเขาถึงกลืนยาเม็ดนั้น ทำไมพวกเขาดูเหมือนกำลังจะตายเจียงวู่เฉิงมีข้อสงสัยมากมายเขาไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่มีสัญญาณเตือนใดๆเลย จืออู่เยี่ยข้าจะปล่อยท่านปรมาจารย์น้อยให้อยู่กับเจ้าร่างกายของผู้อาวุโสฮงเปลี่ยนเป็นสีแดงและคำราม มีความบ้าคลั่งอยู่เต็มในดวงตาของเขาจืออู่เยี่ยมองคนทั้งห้าพลางกล่าวออกมาอย่างยากลำบาก ระวังตัวด้วยหลังจากกล่าวจบก็ไม่ลังเลเลยที่จะพาเจียงวู่เฉิงออกจากตำหนักขุนพลดาบด้วยความเร็วเต็มที่ ขณะที่จืออู่เยี่ยหันหลังกลับออกไปก็มีเสียงคำรามดังกึกก้องไปทั่วตำหนักขุนพลดาบ ฮ่าฮ่าเจ้าพวกหอคอยขนนกโลหิตพวกเจ้าเตรียมไปนรกได้เลย เจ้าเฒ่าทั้งห้า พวกเจ้ากล้าขัดขวางพวกเรางั้นหรือฆ่าพวกมันซะเมื่อเสียงคำรามดังก้องขึ้นทั่วทั้งตำหนักขุนพลดาบต่างตกอยู่ในสงคราม กลิ่นอายแห่งความตายเต็มไปทั่วทั้งพื้นที่ของตำหนัก ขณะที่เกิดเรื่องทั้งหมดเจียงวู่เฉิงก็ได้สูญเสียทุกสิ่งอย่างเกิดอะไรขึ้นบนโลกใบนี้ ขณะที่ตำหนักขุนพลดาบกำลังตกอยู่ในสภาวะวิกฤตมีบางอย่างกำลังเกิดขึ้นที่ลานนักสู้ ท่านคนรับใช้เอ่ยกับไปชงและส่งจดหมายบางอย่างให้เขา หลังจากไปชงดูจดหมายใบหน้าของเขาพลันเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึม ในจดหมายมีถ้อยคำว่าเจียงวู่เฉิงกำลังตกอยู่ในอันตรายให้เขาไปที่ป่าที่อยู่ห่างจากชายแดนสิบไมล์เพื่อ ช่วยเจียงวู่เฉิงจากนั้นไปชงก็มองไปที่ลายเซ็นหญิงสาวผู้ยั่วยวนจืออู่เยี่ยจืออู่เยี่ยความกลัวปรากฏขึ้นในดวงตาของไปเฉงจากนั้นเขาก็สั่งคนรับใช้ทันทีคนรับใช้ชุดคลุมทอง ทั้งหมดตามข้ามาในตอนนี้ครู่ต่อมาร่างทั้งเจ็ดก็เคลื่อนออกมาจากลานนักสู้พร้อมกับพลังลมปราณที่แข็งแกร่งของพวกเขา เจ้าของร่างแต่ละคนต่างอยู่ในขั้นอาณาแก่นทองคำแล้วในบรรดาพวกเขามีไปฉงที่เป็นผู้นำอยู่ในจุดสูงสุดของ อาณาแก่นทองคำป่าอันเงียบสงบซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนไปสิบไมล์ ปรากฏเงาหลายร่างอยู่บนยอดไม้อย่างเงียบๆพวกเขามาแล้วชายที่มีร่างกำยำกล่าวหลายคนมองตามการมองของเขา จืออู่เยี่ยปรากฏตัวที่ด้านบนของต้นไม้ใหญ่โดยมีเจียงวู่เฉิงอยู่ด้านหลังนาง จืออู่เยี่ยกล่าวอย่างเฉยเมยข้าจะปล่อยเจ้าไว้ จืออู่เยี่ยเจ้าไม่ได้บอกพวกข้าว่าหน้าที่ของพวกเราคือการต่อสู้กับหอคอยขนนกโลหิตชายหนุ่มที่ดูผอมกล เล่าขึ้นงั้นข้าตอบแทนเป็นสองเท่าหลังจากทำงานสำเร็จจืออู่เยี่ยมองไปรอบๆด้วยสายตาที่เย็นชาตกลงทันใดนั้นผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายที่เคยไม่พอใจต่างพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ ข้าต้องการให้พวกเจ้าขัดขวางผู้เชี่ยวชาญของหอคอยขนนกโลหิตให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ข้าอาจจะให้รางวัลพิเศษแก่พวกเจ้า หลังจากนั้นจืออู่เยี่ยเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่ปรากฏเงาเจ็ดร่างพุ่งหาพวกเขาอย่างรวดเร็ว องครักษ์มังกรทองจากวังมังกรทอง เมื่อไปชงมาที่ป่าอันเงียบสงบไม่เพียงเห็นตัวเลขที่พิเศษบนตัวของเขาแต่ยังเห็นแหวนทองที่นิ้วชี้ของเขาอีกด้วย แต่ละคนสวมแหวนทองคำซึ่งเป็นสัญลักษณ์ขององครักษ์มังกรทอง ท่านไปชงเมื่อเห็นการมาถึงของพวกเขาเจียงวู่เฉิงก็รู้สึกประหลาดใจแม้ว่าเขาจะตกอยู่ในการควบคุมของ จืออู่เยี่ยเจียงวู่เฉิงไปเฉงเหลือบมองมาที่เขาและมองไปที่จืออู่เยี่ยอย่างแปลกท่านคือจืออู่เยี่ย ไม่ใช่ท่านไม่ใช่นาง ใช่เป็นข้าเองจืออู่เยี่ยพยักหน้าและพูดอย่างโหดเหี้ยมว่า ไปชงเมื่อตอนที่พี่สาวของข้ายังมีชีวิตอยู่นางใจดีกับเจ้ามากและสามีของนางก็นำเจ้าไปเป็นคนสนิท ตอนนี้ลูกชายของเขาตกอยู่ในอันตรายเจ้าจะไม่ช่วยเขาหรือ ใบหน้าของไปชงพลันเปลี่ยนเป็นมืดมนเขามองไปที่เจียงวู่เฉิงด้วยสีหน้าจริงจัง พาเขาออกไปจากที่นี่ทันทีส่วนคนจากหอคอยขนนกโลหิตข้าจะขัดขวางพวกเขาไว้ให้ไปชงกล่าวเสียงเบา ขอบคุณเจ้ามากหลังจากขอบคุณจืออู่เยี่ยมองดูชายร่างใหญ่ข้างนางและพูดว่าไปกันเถอะ ได้ชายร่างกำยำผงกหัวแล้วพาเจียงวู่เฉิงกระโดดเข้าไปในป่าพร้อมกับจืออู่เยี่ย แต่เมื่อพวกเขากระโดดเข้าไปในป่าเสียงหัวเราะก็ดังขึ้นทั่วทั้งป่า ฮ่าฮ่าจืออู่เยี่ยเจ้าจะเอาเจ้าหนุ่มคนนั้นไปไหนกัน เจ้าไม่ต้องการยาแก้พิษมีแต่ข้าเท่านั้นที่มียาแก้พิษมันจะดีกว่าถ้าเจ้าอยู่ที่นี่ เสียงที่เต็มไปด้วยความชั่วร้ายหลังจากได้ยินจืออู่เยี่ยรู้สึกเสียวสันหลังเล็กน้อยแต่ไม่ได้คิดจะหยุดแต่อย่างใด หลังจากเสียงหัวเราะที่ดังออกมาจะเห็นได้ว่าทั้งสองฝ่ายได้เข้าปะทะกัน องครักษ์มังกรทองคนจากลานนักสู้พวกเจ้ากล้าขัดขวางหอคอยขนนกโลหิตได้อย่างไร พึมเจ้าคิดว่าลานนักสู้ของพวกเราจะกลัวคนจากหอคอยนกโลหิตของเจ้า ค่ะสงครามเกิดขึ้นในทันทีพร้อมกับเสียงตะโกน ในป่าคนเหล่านั้นต้องการที่จะสังหารข้าเจียงวู่เฉิงสังเกตเห็นชายสวมเสื้อคลุมสีดำหลายคนอยู่ด้านหลังของพวก เขาเมื่อเขาหันหัวกลับไปมองคนส่วนใหญ่สวมหน้ากากเงินและเพียงไม่กี่คนที่สวมหน้ากากทองคำเกิดอะไรขึ้นคนพวกนี้อยู่ที่นี่แล้วเกิดอะไรขึ้นกับตำหนักขุนพลดาบและผู้อาวุโสฮง เจียงวู่เฉิงคิดอย่างกังวลหุบปากจืออู่เยี่ยตะโกนเสียงดังนางพูดต่ออย่างไม่แยแสคนเหล่านี้นั้นมาตามหาเจ้า การที่พวกมันมาถึงที่นี่แสดงว่าการต่อสู้ในตำหนักขุนพลดาบนั้นจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและสำหรับผู้อา วุโสฮงและคนอื่นๆคงตายไปแล้ว ตาย เจียงวู่เฉิงตกตะลึง พวกเขาทั้งห้ากลืนยาเม็ดสีแดงเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของพวกเขาอย่างรวดเร็ว ค่าตอบแทนของมันคือการตอบแทนด้วยชีวิต อะไรนะ เจียงวู่เฉิงรู้สึกตกใจในที่สุดเขาเข้าใจว่าทำไมความแข็งแกร่งของพวกเขาจึงเพิ่มขึ้นอย่างมาก พวกเขาก็ กลืนเม็ดยาสีแดงและจ่ายด้วยชีวิตของพวกเขา ทำไม ทำไม เจียงวู่เฉิงอดไม่ได้ที่จะตะโกนออกมา ทำไม นั่นเป็นเพราะเจ้าปลุกจิตวิญญาณดาบขึ้นมาได้ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ จื่ออู่เย่กล่าว จิตวิญญาณดาบ จิตวิญญาณดาบคืออะไร เจียงวู่เฉิงยังคงรู้สึกงุนงงเขาไม่รู้ว่านางกำลังพูดเรื่องอะไร ดูเหมือนเจ้าจะไม่ได้สังเกตถึงมัน มันเป็นเรื่องปกติที่เจ้าจะไม่รู้ แต่เมื่อความแข็งแกร่งของเจ้าเพิ่ม ขึ้นในอนาคตเจ้าจะสังเกตเห็นถึงการมีอยู่ของจิตวิญญาณดาบจืออู่เย่กล่าว คนเหล่านั้นต้องการจะฆ่าข้าเพียงเพราะข้าปลุกจิตวิญญาณดาบขึ้นมาได้ เจียงวู่เฉิงคำราม ข้าก็ไม่รู้ว่าจิตวิญญาณดาบคืออะไร เพราะข้าและคนอื่นๆก็ไม่สามารถปลุกมันขึ้นมาได้ มีเพียงคนเดียวที่ ปลุกมันขึ้นมาได้คือเจียงหนานเทียนพ่อของเจ้า จืออู่เย่กล่าวด้วยน้ำเสียงไม่สนใจ เจ้าไม่ต้องการที่ จะรู้หรือว่าทำไมพ่อเจ้าถึงทิ้งเจ้าเอาไว้เมื่อสี่ปีก่อนและหายตัวไปโดยไม่มีข่าวคราว อะไรกัน เจียงวู่เฉิงจ้องไปที่นางและพูดว่า ใช่เพราะเขาสามารถปลุกจิตวิญญาณดาบได้ ใช่ จืออู่เย่พยักหน้า แต่เจ้าแตกต่างจากเขา พ่อของเจ้าปลุกจิตวิญญาณแห่งดาบได้ตอนที่อยู่อาณาแก่นทองคำ และใช้เวลาไม่นานก่อนที่หอคอยขนนกโลหิตจะมา ฆ่าพ่อของเจ้าหลังจากที่พวกมันได้ยินว่าพ่อของเจ้าปลุกจิตวิญญาณดาบได้ แต่พวกมันประเมินพ่อของเจ้าต่ำเกินไป เขาหลบหนีไปได้แต่เขากลัวว่าเจ้าและตำหนักขุนพลดาบจะถูกกล่าวหา เขาเลยเริ่มที่จะใช้ชีวิตอย่างผู้ลี้ภัย แล้วตอนนี้ เจียงวู่เฉิงรีบถาม ตอนนี้ พ่อของเจ้าถูกจับได้โดยหอคอยขนนกโลหิต ข้าไม่รู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ จืออู่เย่ส่ายหัวพร้อมยิ้มด้วยสีหน้าที่บิดเบี้ยว เจ้าเป็นห่วงแค่พ่อของเจ้าเจ้าไม่สนใจเรื่องของแม่เลยงั้นหรอ แม่ของเจ้า ในขณะที่พูดจืออู่เย่ก็มีอาการสั่นเทาและดวงตาที่สวยงามของนางก็กลายเป็นสีแดง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ